อ่ะเรามาเรียนเรื่องของ วันนี้ปัดเอ่อพวกเกี่ยวกับเรื่องของปริวารวิถีนะคะ ปริวารวิถี เอ่อเรามาดูนะ
ที่เท่าไหร่
ปริวารวิถีนี่ต่อจากเรื่องของนิโรธสมาบัติเมื่อวานนะ
ห้าหนึ่ง
หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ หนังสือหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ปริวารวิถีเราต้องมาทำความเข้าใจกันเนาะ ปริเนี่ยปริก็คือที่ท่านแปลออกมาแปลว่ารอบๆอะนะ อ่า ปริวารก็คือจะต้องมีวิถีจิตที่เป็นบริวารมันต้องมีแม่สิเนาะ มีหัวหน้าก็ต้องมีบริวาร
ไอ้ตัวไอ้ปริวารนี่มันเป็นตัวแม่
ปริวารนี่เป็นตัวลูก
เป็นตัวลูกไม่ใช่เป็นตัวแม่
ตัวลูกก็ได้ตัวแม่ก็ได้
เป็นตัวแม่แล้วมีตัวลูกร้อง
อ่าใช่เป็นเป็นเกิดก่อนก็ได้เกิดหลังก็ได้ปริวารเนี่ยนะ
อืม
เรามาดูนะความหมายท่านบอกว่า ปริวารวิถีคือกามชวนะสุทธมโนทวารวิถีอ่ะคุณพรสังเกตตรงนี้ก่อน กามชวนะก็ต้องยี่สิบเก้าถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณคุณขีดเส้นใต้แล้วก็
แล้ว
เอ่อเขียนตรงกามชวนะน่ะยี่สิบเก้าในดินสอตรงนั้นน่ะ เออนั่นแหละค่ะ กามชวนะยี่สิบเก้าแต่ต้องเป็น จิตนะจิตที่เกิดทางใจเรียกว่าสุทธะโดยเฉพาะเฉพาะนะจิตที่เกิดทางใจโดยเฉพาะมีทั้งหมดยี่สิบเก้าดวงที่ทำหน้าที่ชวนะอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมคะ เออมีอะไรมั่งอกุศลจิตสิบสองหาสี่ตุวัฏจิตหนึ่งมหากุศลจิตแปดมหากริยาจิตแปด เป็นกามชวนะทั้งหมดใช่ไหมคะยี่สิบเก้าดวง อันนี้ว่าโดยรวม นะเพราะนั้นให้เราจับหลักก่อนนะจับหลักให้ดีเพราะว่า กามชวนะมโนทวารวิถีนี่คือหลักหลักที่เราจะต้องจำเอาไว้จับเอาไว้ว่า จะต้องนำเอายี่สิบเก้าดวงเนี่ยที่เกิดทางใจเนี่ยนะ นะมาทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญสมถะและวิปัสสนา เห็นไหมคะ ท่านบอกว่าเกิดขึ้นนะยี่สิบเก้าว่าโดยรวมเนี่ยเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับการเจริญสมถะและวิปัสสนา อันเป็นบาทเบื้องต้นที่ช่วยอุดหนุนเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นบาทเบื้องต้นที่ช่วยอุดหนุนเนี่ย เราก็นึกถึงตรงปริอุนุโคอ่ะคุณจำได้ไหมคะ วิถีจิตอ่ะ พระนะทะมาปริอุนุโค จำได้ไหมคะ
โค
ตรงตรงปริอุนุโคเนี่ยมันเป็นมกุสามสี่ใช่ไหมมกุสามสี่มกิสามสี่ตรงเนี้ยนั่นแหละคือปริวารวิถี เพราะว่ามกุสามสี่มกิสามสี่มันเป็นชวนะนี่เป็นกามชวนะ ใช่ไหมคะเออ เพิ่งจะแบบสดสดร้อนๆไปเมื่อวาน <laughs> ยังอุ่นๆอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็เลยทำให้จำได้ง่ายนะอืม ท่านบอกว่า มอกุสามสี่มอกี่สามสี่หรือว่าว่าโดยรวมนะพอนะมอกุแปดมอกี่แปดอย่างเงี้ยนะ อ่ะถ้าเราเอาของดีมาพูดก่อนนะเพราะในยี่สิบเก้าเนี่ยมีทั้ง ของไม่ดีด้วยเป็นอกุศลสิบสองใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าท่านบอกว่าเป็นบาทเบื้องต้นที่จะทำให้การเจริญสมถะวิปัสสนาเนี่ยนะคะ ดำเนินไปได้เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยหนุนอยู่อย่างเงี้ยนะ
ก็คือ
มอกุแปดมอกี่แปดเป็นผู้หนุน เป็นปริวารวิถี
มกุ แปด บวก
อ่ามอกุแปดมอกี่แปดก็คือเป็นกามชวนะสุทธมโนทวารวิถี อ่าในจิตทั้งหมดสิบหกดวงนี้มอกุแปดมอกี่แปดก็คือมหากุศลจิตแปดมหากริยาจิตแปดเนี่ย เป็นจิตที่ทำหน้าที่ชวนะก่อนใช่ไหมคะ อ่าเป็นจิตที่ทำหน้าที่ชวนะแล้วเขาก็ต้องเกิดก่อนนะที่พูดถึงตรงเนี้ย
ตัวนี้คือคือตัว
เกิดก่อน
ตัวนี้คือตัวกามชวนะ
กามชวนะอ่าเกิดก่อนสมถะ
อืม
วิปัสสนา นะไปช่วยอุดหนุนให้สมาธิกับปัญญาเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ง่ายอย่างเงี้ยนะ อ่าท่านบอกว่า กามสุทธมโนทวารวิถีเนี่ยจะต้องอุดหนุนให้เกิดอัปปนาชวนะมโนทวารวิถี
ยี่สิบหกวิถี
อ่าทั้งหมดยี่สิบหกนะกามอัปปนาชวนะยี่สิบหกกามชวนะยี่สิบเก้านะเป็นบาทเบื้องต้น
ให้กับอะไร
ให้กับอัปปนาชวนะมโนทวารวิถี
ยี่สิบ
อันเนี้ยยี่สิบหกนะ
แล้ว
ทีนี้อันนี้เป็นภาพโดยรวมแต่ถ้าเราเอาของดีมาก็คือมกุแปดมกี่แปดอย่างที่พูดเมื่อกี้นะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยหรือว่าอุดหนุน
ให้
อัปปนาชวนะมโนทวารวิถี หรือเป็นวิถีที่เกิดขึ้นทำหน้าที่พิจารณาสภาพธรรมต่างๆอันนี้คุณขีดเส้นใต้คำว่าทำหน้าที่พิจารณาสภาพธรรมต่างๆนี่ก็คือปัจจเวกขณะวิถีนะ เห็นไหมคะ
ทำ
บรรทัดที่สามทำหน้าที่พิจารณาสภาพธรรมต่างๆอันนี้คือปัจจเวกขณะวิถี
อ่า อันนี้คือปัจเจเวกเหรอคะ
นะ ถ้าคำพูดตรงนี้เป็นปัจจเวกขณะวิถี นะเป็นเรื่องของการพิจารณาสภาพธรรมมีองค์ฌานห้าเป็นต้นไงพิจารณาวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา หรือไม่ก็พิจารณามรรคผลนิพพานกิเลสที่ละกิเลสที่เหลือนั่นนะนะ หลังจากหลังจากที่ เรื่องการพิจารณาเนี่ยต้องสำเร็จเป็นอัปปนาวิถีแล้วนะปริวารวิถีเนี่ยท่านแสดงสองอย่าง สองประเภทประเภทที่หนึ่งเรียกว่าปริกรรมวิถีประเภทที่สองเรียกว่าปัจจเวกขณะวิถีเห็นไหมคะ
ค่ะ
ปริกรรมก็คือบริกรรมมา คุณจำตรงที่ปริได้ไหมปริอุนุโคเนี่ยตรงเนี้ย
จำได้
ปริกรรมวิถีเป็นวิถีจิตที่เกิดขึ้นทำหน้าที่เพ่งหรือบริกรรมภาวนาในสมถะอารมณ์ทั้งหลายมีปฐวีกสิณเป็นต้นหรือเป็นวิถีที่เกิดขึ้นทำหน้าที่กำหนดพิจารณาในสังขตธรรม สังขารธรรมรูปนาม เริ่มตั้งแต่การเจริญกรรมฐานใหม่ๆเรื่อยๆไปจนกระทั่งได้บรรลุฌานอภิญญามรรคผลอันเป็นอัปปนาชวนะมโนทวารวิถีอันนี้เดี๋ยวต้องขึ้นกระดานเขียนให้นะคะเดี๋ยวก่อนนะ ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน อย่างที่สองชื่อว่าปัจเจเวคขณวิถีเป็นวิถีที่เกิดขึ้นทีหลังนะ เกิดขึ้นทีหลังอัปปนาชวนะมโนทวารวิถีโดยทำหน้าที่พิจารณาองค์ฌานห้าหรือพิจารณามรรคผลนิพพานกิเลสที่ละแล้วและกิเลสที่ยังเหลืออยู่อันนี้เข้าใจนะคะ
เข้าใจค่ะ
อ่า ส่วนภาพวิถีจิตของปริกรรมนั้นไม่มีอะไรเป็นพิเศษคือเป็นวิถีที่เป็นไปเช่นเดียวกันกับกามชวนะสุทธมโนทวารวิถีที่เป็นอติวิภูตารมวิถีหรืออวิภูตารมวิถีที่มีมหากุศลชวนะและมหากริยาชวนะนั่นเอง ถ้าพูดถึงว่าตรงนี้ก็เป็นม ใหม่ๆก็เป็นมกุแปดก่อน หลังจากนั้นก็เหลือมกุสามสี่ใหม่ๆก็เป็นมกิแปดก่อนหลังจากนั้นก็เป็นมกิสามสี่นี่นะแต่ของพระอรหันต์นั่นจะเร็วขึ้นนะคะอันนี้เป็นปริวารวิถีเดี๋ยวจะเขียนบนกระดานให้นะคะ
ทั้งหมดเลยเนาะ ทั้ง บริวารวิ